วิธีเก็บอกให้เล็กลงจาก 42 ให้เหลือ 36 มีขั้นตอนในการแก้ไขดังนี้นะคะ ก่อนอื่นค่ะเอา 42 นะคะ ที่เป็นไซส์ของตัวเสื้อค่ะ ก่อนแก้นะคะ มาลบ 36 นะคะ ก็คือเป็นไซส์ที่เราค่ะจะแก้ไขแล้วเนี่ยให้ได้รอบอกใหม่นะคะ อยู่ที่ 36 นะคะ เอา 42 ค่ะ ลบ 36 นะคะ แล้วก็เอามาหาร 4 นะคะ คำตอบก็คือเราจะได้อยู่ที่ 1.5 หมายเลข 1.5 ตรงนี้ค่ะ ก็คือเป็นไซส์ที่เราค่ะจะเก็บด้านข้างเข้านะคะ ฝั่งละ 1.5 นะคะ โอเค ต่อจากนั้นค่ะ ขั้นตอนที่เราจะทำก็คือให้เรานะคะเลาะส่วนของวงแขนนะคะ ออกมาครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ ก็คือแขนเนี่ยมันจะมีแขนเสื้อหน้าแล้วก็หลังใช่ไหมคะ เราไม่ได้เลาะออกทั้งหมดนะ เราเลาะเท่าที่จำเป็น ก็คือเลาะครึ่งหนึ่งค่ะ เลาะจากตรงนี้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกัน พอหลังจากเลาะเสร็จค่ะ หน้าตาของแขนเนี่ยมันจะได้แบบนี้ เพราะว่ามันถูกแยกออกมาแล้วใช่ไหมคะ นี่ จะได้แบบนี้อ่ะพอต่อจากนั้นค่ะ พอแขนเนี่ยถูกแยกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อจากนั้นให้เรานะคะ วัดค่ะเข้ามา 1.5 วัดจากด้านข้างนะคะ เข้ามาเลย 1.5 ทั้งสองฝั่งนะคะทำเหมือนกันนะคะ พอวัดเข้ามาเสร็จแล้วค่ะ ต่อจากนั้นก็ อยู่ที่ว่าเราค่ะจะเก็บ แบบโดยรวมค่ะ ตลอดแนวเนี่ย 1.5 ไหม ถ้าเกิดว่าจะเก็บตลอดแนว 1.5 ก็วัดเข้ามาเลย 1.5 นะคะ โดยรอบ แล้วก็ขีดเส้นมาเลยค่ะ ตามแนวเดิมตรงนี้นะคะ โดยที่จะเล็กลงละ ทั้งสองข้างนะคะทำเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าต้องการจะเก็บแค่อกนะคะ ก็ด้านล่างนะคะ ส่วนของปลาย ส่วนของชายเสื้อเนี้ย ก็คือเราจะต้องสโลปนะคะ เข้าหาชายเสื้อ แบบนี้ค่ะ ก็คือ ด้านล่างไม่เก็บเข้านะคะ ถ้าเกิดจะเก็บแค่อกอย่างเดียวก็วิธีการนี้ค่ะ เฉียงเส้นนะคะ จากอกนะคะ มาหาเส้นเดิม แต่ถ้าเกิดว่าจะเก็บโดยรอบนะคะ เท่าๆกันก็วัดมาค่ะ เข้ามาฝั่งละ1ฝั่งละ1ก็จะได้แบบนี้ จะได้เท่าๆกันแบบนี้นะคะ ก็จะเล็กลงทั้งตัวเลย เนาะ ทีนี้ค่ะ พอหลังจากที่เราเนี่ยวัดแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดินเส้นเย็บนะคะ แล้วก็ตัดให้เรียบร้อย ต่อจากนั้นค่ะ รอบอกนะคะ ก็จะเล็กลง ใช่ไหมคะ จะเล็กลงแล้ว ทีนี้เนี่ย ปัญหาต่อมาก็คือ พอหลังจากที่เราค่ะ เก็บรอบอกตรงนี้เล็กลงอะค่ะ วงแขนมันก็จะเล็กลงด้วยเห็นไหมคะ มันไม่สามารถที่จะเอาแขนตรงนี้มาเย็บประกบ กับตัวแขนกับวงแขนเดิมได้ เพราะว่าตัวนี้ค่ะ มันจะสั้นกว่า ตรงนี้มันยาวใช่ไหมคะ ทีนี้ค่ะ เราจะต้องทำการคว้านนะคะ คว้านส่วนนี้ค่ะ คว้านส่วนของใต้วงแขนตัวนี้ค่ะ คว้านเพิ่ม นะคะ โอเค เดี๋ยวอันขอขยายภาพนี้นะ จะได้เห็นว่าเราค่ะจะคว้านแบบไหน อันขอขยายเป็นภาพใหญ่เนาะ เพื่อที่จะได้วางไม้โค้งปากนกแก้วค่ะ ให้เห็นว่าเราจะวางไม้แบบไหนนะคะ ในวิธีการที่ถูกต้อง อันนี้นะคะ อันนี้คือวงแขนเนาะแล้วก็อันนี้คือตัวแขนเสื้อ ที่เราค่ะได้เลาออกมา แล้วก็พอเราเก็บเข้าค่ะมันก็จะเล็กลงอย่างนี้ใช่ไหมคะ เล็กลงก็จะเป็นอันนี้คือเป็นของเดิมที่เป็นรอบอก42ใช่ไหมคะอันนี้คือเป็นรอบอกใหม่ที่อยู่ที่36นี่ค่ะเป็นไซส์นี้ เป็นเส้นนี้นะคะทีนี้ค่ะพอหลังจากที่เราค่ะตัดวัด ตัดออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันคือจะได้เป็นเส้นนี้ใช่ไหมคะ เป็นเส้นนี้ที่ รอบวงแขนค่ะมันไม่สามารถที่จะเอาเย็บกลับเข้ามาได้แล้วทีนี้นะคะเมื่อกี้เนี้ยจำได้ไหมว่าเราค่ะเก็บจากตรงนี้ค่ะเข้ามาเนี่ยอยู่ที่ 1.5 ใช่ไหมคะ ที่เราเก็บรอบอกตรงนี้เข้ามา 1.5 วิธีการที่เราจะคว้านค่ะก็คือให้วัดจาก ตรงนี้นะคะใต้รักแร้ค่ะลงมาค่ะ 1.5 เช่นกัน เท่าๆกันนะคะ เดี๋ยวอันขออธิบายอีกทีนะเผื่อว่าจะงง ของเดิมเนี่ยวงแขนนะคะที่เราเก็บเข้าเนี้ย เก็บเข้าไปเมื่อกี้ 1.5 ใช่ไหมคะตรงนี้อยู่ที่ 1.5 ที่เราเก็บเข้าคือเส้นนี้ ใช่ไหมคะพอเราเก็บเข้าเสร็จอะค่ะ รอบอกมันเล็กลง ให้เราค่ะวัดจากตรงนี้นะคะเส้นนี้ลงมาค่ะ 1.5 เส้นนี้นะ 1.5 เท่ากันกับที่เราเก็บเข้ามันก็คือจะได้เป็นเส้นนี้แล้วก็ต่อจากนั้นค่ะเดี๋ยวเราจะทำการคว้านตรงนี้นะคะ เพื่อให้วงแขนเนี่ยมันกว้างขึ้นหลังจากแก้ค่ะอกเล็กลงแบบนี้และวงแขนค่ะกว้างขึ้นแบบนี้ หลังจากที่เราเก็บเข้า 1.5 แล้วก็คว้านต่ำลงมา 1.5 อันนี้เป็นเทคนิคนะคะในการทำ โอเคพอหลังจากที่วงแขนค่ะมันคว้านต่ำลงมาเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะเราจะใช้ไม้โค้งปากนกแก้วนะคะในการช่วยโค้งค่ะเพื่อให้วงแขนเนี่ยมันสวยงามนะคะตรงนี้ อันนี้นะคะไม้โค้งปากนกแก้วหาซื้อไว้ค่ะต้องใช้แน่นอน นะคะนี่ค่ะ ถ้าดูจากไม้โค้งนะคะตรงนี้เขาจะเขียนว่าวงแขนหน้าหลังใช่ไหมคะ วงแขนเสื้อหน้าหลังเราจะใช้ส่วนนี้ค่ะในการโค้งนะคะโดยการวางไม้แบบนี้ นี่ค่ะวิ่งเข้าหาเส้นเดิม แบบนี้นะคะ วางแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้เส้นใหม่วงแขนก็จะกว้างขึ้นละจากของเดิมคือตรงนี้ใช่ไหมคะพอเราตัดคว้านเสร็จค่ะก็จะได้เป็นเส้น ข้างใน แบบนี้ นี่ค่ะวงแขนกว้างขึ้นละพอวงแขนกว้างเสร็จเรียบร้อยค่ะต่อจากนั้นเราก็เย็บแขนนะคะกลับเข้ามาได้ละเพราะว่าวงแขนตรงนี้ค่ะมันเท่ากัน นี่นะคะวงแขนมันกว้างเท่ากันแล้วก็สามารถเย็บกลับเข้ามาเหมือนเดิมได้ วิธีการในการวางไม้โค้งนะคะฝั่งนี้เราวางไม้โค้งแบบนี้ใช่ไหมอีกข้างนึงค่ะเราพลิกไม้แบบนี้นะคะไม่ต้องงงนะพลิกไม้แบบนี้ค่ะแล้วก็วางเลื่อนไป ฝั่งนี้ก็เลื่อนมานะคะแบบนี้ นะคะเราก็จะโค้งวงแขนได้สวยงามนะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าขั้นตอนสุดท้ายก็คือแค่เย็บแขนนะคะกลับเข้ามาเหมือนเดิม แบบนี้ค่ะ โอเค ขั้นตอนนี้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับ วิธีการเก็บอกเข้าค่ะ ลองไปปรับใช้กันดูนะคะ ลองดูค่ะ